เอาไหมเอาไหมเมื่อกี้นี่สงสัยรถจอดปลาไปโดนกันเลยติดหมาได้มาลองเมืองคันนี่มันจะได้ไหมนู่งก็ต้องได้ สบายดีทุกคน,น,กนสบายดีตอนสวยแล้วิมาแปดโมงเข่งแล้ววะกินข้าวแล้วยู่พุนแลากินน้ำปักถ้่วสบายดีตอนเศร้าเรือสวยเจ็ดนโะมงเนาะเขาได้นัดเมตตาว่าสี่ลุกเตะหาหกโมงแต่ว่าลุกไม่ได้เพราะว่า,วามันหนาวเศร้านี่โมงปุุกหาโมงหันยังมือดอยู่ยูสวนหาเทปมันก็นาวอีกเลอะนอนจะพักหนึ่ง ตื่นมาอีกทีอ,าอ้าวเงีเกือบแจกงก็ <c oughs> แจ้งเลยแห็น <c oughs> และวก็จนเกืบอบหกโมงหกโมงครึ่งเพื่อเข้าสวนอะาโซเต้าเละสเิอริตาสิเอารถเก่งออกมาเจอรถเก่งเห็มันสตาร์ทไม่ติดนะคะไปดีเด้อมาแบบนีินัดกันไปตลาดเซาเต,ต,เต,ต,เตา็งเต็งเต่มายี่ยมเพื่อนไปเถอะ่อโซเตานอนบ้านสวนเลยขี่ท้างออกมามันหนาวคือว่าอะไร ก็เข้าสีพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาดเซนเคยเนาะแต่ว่าขเขาม่ได้มาหลอโดนเลยดวด่วาสิมีอย่างเปลี่ยนแปลงไปไหนมีอย่างมาขายสมเติมบอลน,นะแล้วก็อยากไปกินข้าวเปลียนนะกินมมไม่หานเลยเนาะกินมาตีไปได้มานเด้อเพราะว่าคนเมืองบ้านเมย์คนมีแต่รันนอนคนเดียวอยู่เฮือนกันกับพอกับเมย์นอนคนเดียว เข้ามาก็เสรนจเคเพิ่มเติมก็คือมีห่านคำเพิ่มมาหนึ่งหา้านั่งรังมีทางรังมียังบ่เคยมีห่านคำดิคนมาตั้งเป็นเจาเ้าแรกอยู่ข้างหลังแต่ว่าทางหน้ามีอยู่สามสนะี่ห้านะแล้วก็มีเคปญี่ปุน่นข้าวเมืองก๋อยซั่งอะไรอะไรเน็กเกาะหมู ม bueno bueno ูน้อยมีมูน้อยหอยหอยหอยจุ๊บเหี้ เอ <Workers S 2> ื้อปลวกคซิลหาฟันกีได้แล้วอเนทออหาทอนกองเขาได้หอยนะหาฟันนีเอาไปยังหอยจูบบอ่หรือกินกินไม่่าเนาะมากินกิน่ะ มันตรงหนึ่งมันหน่อยปิย่งมาได้ตรงนี้มันน่อย,นนอยละายเลย <c oughs> <c oughs> ปเสียงเชียนะองหวานน้ำตาลอ้อยนะน้ำตาลาเออทั้มดได้นะฮะเอออทุมยังปราาถาเฮ่คด่ายังหอบนะอือือยก้นขีามาคน ตงละสิบพันกี่คันแสบอื่นก็ซื้อไหมใส่ีสาวอาว ออกมาจะซื้อพักหรือว่าซื้อไว้ก่อนหมอไม่ใช่เขาขายขนมเจ้าก่อนที่ลงมาเมตตาได้คนส่วนละตลาดเศร้ามันะเจามีแนวขายมาเพิิมเติมไลน์ได้ไหโดยเฉพาะขนมขนมทอดมาฮาริต้ากับบลอซซา นี่เสบเสบซื้ออังซื้อสองกอดสามกอดอนที่กินไหกินก็ชิปาเนี่ยเอาสองกอนก็ได้เรื่องคนนี้แหละข้าหมากกอดนี่ยสาสวงขวขนมเออลูกสาวหมดแล้วเลยิเว ังงน้อยดคไทยกุ่นเลลินเนาะ้มันเอแตักให้ตเลยนองเลนผมสันสันดำดำดอกใหญ่มากเลยจืล่ได้านกัยังบ่ชจือนะบ่ชจือทำไมเท่ากันนะไม่ได้ขนมปี เนไซส์มเพิ่มเติมมากะเล็กๆน,น,น้อยๆนะโอ้ตกนี่แซ่สีบแหละแต่พี่ตาซื้อไว้ยอย่าไปขาเด็กเราซือ้อมันห่อนไปดีกว่าซื้อไปก็อุ่นตื่มก่อนเท่าไหน หาพันก่อนหนึ่งมะชิมมะพายุชิมก่อนเลยอยากอะไรกูต้องใส่ถุงอะไรชิมมะอะไรซิมหนงเดียวสิบมึงก็มนหัวงมาหกันนู่

น้ำสั่นเลยนะูลาเรืตักใส่กันเลยกัได้ Yeah. อนี้ซีนโลท่า่เลยคนบดูคนแม่โลท่าร่ละคุณแม่ซีนโลเดียหมดละดูคำโอเไงเซซ่าอันนี้ฮันนหะหัวควยอันมูนี่เดียวเลโปรตีโลขนาู่นี่แปดสิบปะแไม่รื้สึกเลไม่ชื่อไวเลยบะ่อโลนึ่งก็ถาย หากระมาหอนอาหาราเปียราเปียกบานเฮาลมต้นถวยวซิบฟันถัใหไงสุดถวยวาวบัเดยาแอสิหาใสเ้กหรือเนหนช่วยคาเปียต้ม แต่ก็บ้านเพิ่มเติมคือไก่ค้าเ่ะใครค่ะไครก่อนไม่มีกินค่ะเราค่ะค้าสิบปันสิบปันทางมาได้สามตอนแต่ว่าไม่ตาตื่นใหม่เช้าอน่้าวค่ะตาผ่ามาตอนนี้มาจากไหนเนาะก้อย มาจักกขี่แล้วะขี่รถมานี่แหละเหม่ยังใหยังเรื่องขอตีว่ารถกระโดมากับพิสูจน์ครับมาหาไพมาหาไพอยากมาอะไ้ยังม,มหาหาไพก็อยากมามามาเชอจะเพิ่งนี่เ<ด>นีนโอ้นี่เคยขบาฉบอ ยังวันทีลูกเคยต่อสิเดปลไอซิมหาซอยยังขวานอะไรทำคะแนนเลยดิสอยยังมือหนึ่งหอบอหอมหัวจ๊สิเล่อะไรลูกเคยบุกี้อะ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 ยังไงนี่คอล่าคอล่าล่ยังาซมาซอยอะไรลาบลาบหัว โอลาก่อนเด้อโอลาก่อนก็คือบานสวนาริตาได้อ่อมหอนนะเพราะว่าจ้างคนงานมาสามสี่คนนี่แหละเห็ดอ่อมเบิดที่ว่าเห็นรถไทยมอสซาวเจอดในนี้เนาะมันเป็นเครื่องไล่กูเกาลบริตาโอ้ยโอ้ีกว่ามออบังฟันโอบอังฟันเธอ เก็สแนกคคำนั้นก็ขึ้นตลอดไปบ้าอ้วเื่อนบ้าเ้รคื่อง